โรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราชได้รับบริจาคอวัยวะและดวงตาจากผู้ป่วยชายไทยจำนวน 2 ราย เมื่อวันที่ 7 มิถุนายน 2566 โรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราชได้รับบริจาคอวัยวะและดวงตาจากผู้ป่วยชายไทยจำนวน 2 ราย โดยญาติของผู้ป่วยทั้งสอง มีความประสงค์จะร่วมทำมหากุศลให้กับผู้ป่วยเป็นครั้งสุดท้าย โดยการบริจาคอวัยวะและดวงตาหลังเสียชีวิต รายที่ 1 ได้บริจาคดวงตา โดยทีมจัดเก็บดวงตาศูนย์รับบริจาคอวัยวะ โรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราช ได้ดำเนินการจัดเก็บและนำส่งศูนย์ดวงตาสภากาชาดไทย รายที่ 2 อวัยวะที่ได้รับบริจาคคือ ไต 2 ข้าง และดวงตา จัดเก็บโดยทีมโรงพยาบาลรามาธิบดี สภากาชาดไทย และทีมจัดเก็บดวงตา ศูนย์รับบริจาคอวัยวะ โรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราช ในการนี้แพทย์หญิงนุชรินทร์อักษรดี ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราช พร้อมทีมบุคลากรทางการแพทย์ และเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรี ร่วมเชิดชูเกียรติ และมอบพวงหรีดเคารพศพแก่ครอบครัวผู้บริจาค ในวันที่ 8 มิถุนายน 2566 จึงขออนุโมทนาบุญมาณโอกาสนี้ครับ